นั่งพี่ก็ได้บ่ นั่งพี่นะ เว้าเว้าหลายให้เพิ่นแน่เนาะบ่ได้เคยกินจักเทื่อเด้พี่ตายอืมเบิ่งโตมาแล้ว
อ่าไปเลย
อืม
น้ำอีก
เอาเอาเอากิน
เอากินต่อดิ
<laughs> สิบ่
เออ เป็นน้ำจิ้ม
เอาเบิ่งครั้งแรกในชีวิตได้กินไก่ เค เอฟ ซี อันนี้บ่
เอออันนี้
สิบ่
จ้า แม่ว่าจะไปกินหม่าล่า ถ้าจะเผ็ด
เจ้ามันยังเป็นมาล่าบ่เอาด้วยคำใหญ่ๆยังบาท <laughs> อืมเอาสี่สิบบาทเลยก็ได้
มันเสียงไว้หลาย
ให้เบิดเลยนี่ แบบ เอวต้นคอ โอ้นวดขึ้นมาตาม ต่อกันพี่น้องเลยวันนี้ทั้งพี่เพิ่นสิพามากิน เค เอฟ ซี เพิ่นอย่างเด้เป็น เค เอฟ ซี บัดนี้ สิเข้าไปก่อน โอ้โธ่ พี่ สบายดีเด้อพี่น้องต่อกันอีก <laughs> ต่อกัน อี พี สองพี่น้องเอ้ย ว้าแม่นยังอันนี้
เอาแบบเอาชุดไหน
เอาเอาที่พี่ตาสบายเลย โอ้พี่น้อง อื
สี่เก้าเก้านะครับ
ม
สี่เก้าเก้าเป็นไก่ล้วนใช่ไหมครับปกติมันเป็น อันนี้หรือ
มีราคาเท่าไหร่นะพี่ โอ้หนูบ่จักเด้ออิหยังเป็นอิหยังพุ่นน่ะพี่น้อง
เอาอะไร
ฮะ
เอาอะไร
หนูนะ
เออเอาน้ำนี้
มีมีหยังแหน่หนูบ่เห็นหุ่งเด้อลูก
มีชา
เอา
แลกซื้อได้นะครับ แต่ไม่ตัวยกเว้นตัวที่เป็นมัทฉะหรือจะสิบแก้วบาท อันนี้สองศูนย์เก้าสี่ใช่ไหมครับ
เอาเอาอันแบบนี้ก็ได้พี่หรือว่าอิ
นี่เหรอ
สองศูนย์เก้าสี่ครับ
หยังก็ได้
ต้นอะไร
ขอบคุณครับ
เอาไหมล่ะ
เอา
<laughs> เอาพี่น้องมากิน เค เอฟ ซี กันนะ อืม
เอาอะไรอีกไหม
บ่พอแล้ว
แล้วก็มัทฉะธรรมดาหนึ่งนะครับ
จ้า
นี่นะจะ
ปกติหมดเลยนะครับ
เด็กๆก็กินได้แล้วนั่นนะนี่
เจ็ดร้อยห้าสิบสี่บาทครับ
ป้าสุ พี่ตา
นั่งเลยนะเตาบนนั่งเลยนั่งเลย
นั่งใส่
นี่นะตุ๊
นั่งที่บ่นั่งทางใด ไป บ่เคยเข้ามาจักเทื่อ นั่งหม้องได้บัดนี้ นั่งนี่บ่ล่ะ ว่านั่งพี่บ่นั่งพี่ก็ได้บ่ นั่งพี่นะ ฮะ ไป โอ้โหเด้นั่งนั่งโต๊ะใดพี่ โต๊ะสูงบ่คือโต๊ะ ไป ไปมุมพุ่น อืม
ไปห้อง
อืมจะเขาไปยกเองว่ะเอานั่งนี่แหละล่ะเออนั่งนี่ได้ป่ะเอาเอานั่งนั่งนั่ง เอาพี่ตานั่ง มีน้ำด้วยนะ โอเค
เตาบนนั่งไหน
หนูนั่งใส่ก็ได้เอาล่ะเอานี่แม่ด้วย แม่นบ่
ไม่เอา
มานั่งท่าก่อนพี่น้องเบิดเท่าใดก็พี่ตา
เออเย็น ฮะ
เจ็ดร้อยกว่าบาทพุ่นนะ
โอ้กินไปเลย
เออกินไปโลดว่าซะ <laughs> เว้าเว้าหลายให้เพิ่นแน่เนาะบ่ได้เคยกินจักเทื่อเด้พี่ตา โอ้บัดบัดเพิ่นเฮ็ดแล้วล่ะเพิ่นสิเอิ้นเฮาไปเอาบ่อืมเดี๋ยวจังให้บักอ้ายไปเอา หาทางลูกสาวพี่ตาเพิ่นมาสบายดีล่ะ
สบายดีสวัสดี
เอ้ยสวัสดี โอ้ยเป็นตาฮักแท้เนาะ เพิ่นทักทายสบายดีแล้วพี่น้องเอ้ย อายุจักปี
ยี่สิบสี่ใช่ไหม
ยี่สิบสี่บ่ ยี่สิบสาม บ่แม่นเกิดปีเดียวกับลูกชายหนูบ่ยี่สิบสาม เกิด
สี่ห้าใช่ไหมหนูเกิดสี่ห้าสี่ห้า
อื มลูกชายหนูเกิดปีสองพันสองมันตรงกันบ่
สองพันสอง หนูลบสองพันสองดู
สองพันสองลูกชายหนูเกิดปีสองเออ
เท่ากันใช่ไหมเออเท่ากัน
เออเท่ากันอันนี้ยี่สิบพุ่นนี่ ฮะ ไป เบิ่ง จบมาแล้ว
อ่าไปเลย
อืม
น้ำอีก
เอาของไผเป็นของไผ
ของของของต้น
อืม
เมื่อเอาหลอดมานำ
เด้ <laughs> โอ้
เอานี่
เคยกินอยู่บ่แม่บ่ได้เคยกินได้แบบนี้ เออ
เอากินลูก
เอาเอา
กิน
จัดได้ไหมล่ะจัดถ้วยแม่ก็ได้อืม อืม อืมอืมอืม โอ้งามงามงาม
เอาหนู
กินกินปิตา
กินกันนะ
กินจังได
เดี๋ยวบอกไป
อันนี้ก็ได้ป้า มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกัน เอากิน
เอากินไปดิ
<laughs> พี่บ่
เออ เป็นน้ำจิ้ม
เอา ครั้งแรกในชีวิตได้กินไก่ เค เอฟ ซี นี่บ่
อ่าอันนี้
สิบ่
จ้า
อืม
อันนี้ก็แซ่บ
แซ่บ คันบ่พ้อพี่ตาคือสิบ่ได้กินเนาะ
อืม แม่ว่าจะไปกินหมาล่า ถ้าจะเผ็ด
เจ้ามันยังเป็นมาล่าบ่จ๊ะ <laughs> กินเผ็ดบ่ได้ก็เลยบ่พากันกิน
หนูไม่กินหรอลูก
กิน กินได้ไหมล่ะ <laughs> บอกภาษาลาวนะคะ
มันฟังออกนะแต่มันบอกบ่เป็น
อืมแล้วฉันบอกว่าเป็น ลูกชายนี่มีครอบครัวแล้วบ่พี่ตา
มีแล้วเลิกกันแล้ว ไม่ใช่มันไม่ใช่จีบจีบสาวลาวอยู่แล้วตอนเนี้ย
ฮะ
พี่พี่ดิวอะ
<laughs> ลูกชายหนูแม่นจีบสาวไทยบ่ <laughs> แม่นสิได้ลูกสะใภ้คนไทยบ่ จั่งใดก็ได้เบิดได้หนูก็แนวเขาฮักกัน
น้าแกทำยูน้าทำยูทูบ
แซ่บบ่ กินหลายๆเด้อ เมื่อบ้านเราบ่ได้กินง่ายเด้อ เอาเด้อคำใหญ่ๆจักบาท
ถ่ายน้องดิมได้ไหม โอ้ไม่ได้
<laughs> ชื่อหยังเกาะชื่อบิม
ดีม
ดีม น้องดีม
กินมาสี
ฮะ
เห็นเขาฉีกว่ามัน
กินบัดเมื่อบ้านมันบ่ได้กิน ถ้าอยู่บ้านเราบ่ได้กินนี่มันแพงเนาะพี่ตาเนาะ อันนี้ถือว่าเจ็ดร้อยเท่านี้นะ
เจ็ดร้อยเก้าสิบเท่าไหร่บุ
พู้นน่ะส่ำแปดร้อยนะยังน้อยๆหนึ่ง โอ้ กินให้นะกินเต็มที่เลย
กินเลยลูก
กินบักละกินอ่า
กินสบายสบายนะ
เอาเดี๋ยวเราสิเบรกก่อนพี่น้องเอ้ยกินอิ่มแล้ววันนี้ ยังหลายหอบกลับอีก ไป บ่ค่าได้ลูก ไป อืม
เดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำก่อนไปถ่ายอยู่เด้อ
บอนลูกชายบ่หรือว่าบอนตัง
วันที่ตั้งแล้วพี่เออ
ตังนวดมันอยู่ทางพี่ <laughs> ไปเดี๋ยวไปบอนตังนวดกันพี่นะ อืมกินอิ่มพี่น้องเอ้ยกิน เค เอฟ ซี เออสิได้สิไปอันออกจากนั้นแล้วก็ได้สิไปอัน บอนนวดก่อนจักหน่อยบาดนี้ มาแต่กิน เค เอฟ ซี พี่น้อง กินบ่เบิด ก็เลยให้เขาเจ้าห่อให้กลับบ้านเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่เคยพ้อกันมาพ้อกับเพิ่น <laughs> ถามอยากกินหยังกินหยังสาวบุญโอ้ยอิหยังก็ได้แหละกินหยังก็ได้เบิดว่าซั่น อืม ก็เลยสิพากันมานวดกัน เก้าอี้นวด ทางมื้อนี้สาวบุญก็รู้สึกว่าดีใจหลายเนาะอืม ที่มี เอฟ ซี หรือว่า พี่ตา เพิ่นก็บ้านเพิ่นพู้นแหละอยู่คลองหนึ่ง อืม มาเล่นนำสาวบุญฮอดอัน ที่ทำงานของลูกชายเนาะแต่ว่าลูกชายเพิ่น บ่ค่อย บ่ได้หยุด ก็เลยบ่มีโอกาสได้นั่งเล่นนำมีแต่สาวบุญมา อืมนั่งเล่นนำทางพี่ตาเพิ่น ตอนนี้ก็กินอิ่มแล้วก็เลยสิพากันมาอั่น ให้เก้าอี้นวด เนาะเครื่องนวดให้เนาะ ตอนนี้เราสิพากันอั่นให้เครื่องนวดให้อิหยังไงนี่
อืมทางนี้บอก ทางนี้
ทางนี้ล่ะ
น้องมาทางนี้
ก็ต้องสแกนสแกนจ่ายแล้วก็ให้เครื่องนวดให้
มองไม่เห็น
<laughs> อ่ะจับกล้อง หืม
หนูขยับ
ได้แล้วว่าซั่น
ของหนูเท่าไหร่ อืม หนูไม่ให้เงินสด
อืม สิบห้านาทีพอ
สาม
สามสิบบาทโอเค เอาล่ะ ได้บ่อืม แต่สี่สิบบาทก็แม่นซาวนาทีพุ่นน่ะ
เอาสี่สิบบาทไหมคะมันน่าจะไม่พอตังค์
ถ้าถ้าเป็นโอนมัน
อืมๆเอาสี่สิบบาทเลยก็ได้
มันสิอันได้หลาย
ฮะ
ถ้าเป็นเงินสดเอาสี่สิบบาทสิได้ ซาวนาที
ฮะ
ตัวนั้นเป็นเงินสด
ตัวนี้น่ะเป็นเงินสด เฮ็ดบ่เป็นเด้อบัด <laughs> บ่ต้องปอนเงินสดบ่ อืมโอ้ เอาเข้าไปแล้ว อ่า ต่ำโพดบ่ อืมขึ้นแล้วขึ้นแล้ว <laughs> ปลงไว้ก่อนก็ได้อันนี้ โอ้ ได้บัด อืม อ๋อคือคักแท้ เออ อ้ามีแฮงพี่น้องนวดให้เบิดเลยนี่ แบบ เอวต้นคอ โอ้นวดขึ้นมาตามตนโตโอ้ อยู่ใกล้บ้านเด้มานวดทุกมื้อคือสิมีแฮง อา ป๊า โอ้ทางพี่ตาก็พู้นนะ <laughs> เห็นบ่ เห็นในตาบ่นะ <laughs> เออดิ อ่าเดี๋ยวขอเบรกก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า พอนอนหลับกินนี่
หลับคือกัน
หลับบ่
หลับคือกัน
บ่รู้เมื่อมันเบิดเวลาตอนใด เออม่วนคักพี่น้องเอ้ยนวดเนาะมีแรงเด้
เออ
เดี๋ยวมานวดก้านคอให้
พี่แฮ่งมักนวด คนนวดพี่ก็ไปนวด
อืมสองเทื่อได้ได้มื้อนี้
บ่
เช้านี้ซาวบาทลองอันให้หลานเฮ็ดให้
อันนี้ไปนวดชั่วโมงละสามร้อย นวดคนนวดเดะ
อันนี้หนูว่ามีแรงอยู่เดะเนาะ
มีแรงอยู่ แต่ว่าเพิ่นหักรีดบ่ถูกเส้น
อืม
แต่ว่ามีแรงอยู่ เวลาสาวบุญเข้าต้องเอามือเข้าไปนำมันค่อยสิบีบ
อืม เข้าอยู่ก็เลยอั่นเข้าไปบัดนี้มัน อ่ามันร้อนโลดเลยดึงแขนลงมาโลดหลับบัดนี้แม่น
<chuckles> ดึงออกมา <chuckles>
อืมอ่ามื้อนี้ก็ดีใจหลายเด้อพี่ตาที่ได้มาพ้อเนาะเลี้ยง เค เอฟ ซี จนอิ่มกินบ่เบิดจนห่ออีกเด้อพี่น้องพู้ ห่อห่อมาอีกแล้วก็ อ่าขอบคุญขอบคุณเนาะทั้งพี่ตาทั้งเลี้ยงอาหารทั้งซื้อส่งซื้อเสื้อให้ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อขอให้พี่อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี
ค่ะ จ้ะๆ ค่ะ
ให้อายุมั่นขวัญยืน
คือกันเด้อเดี๋ยวสิไปหา
ให้ร่ำรวยกว่าเก่าเด้อเออ
ค่ะ
อ่ะขอบคุณขอบใจหลายๆพาพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้เราจบเพียงส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวสิพากันไปหาเลาะเย็นๆอีกก่อนเนาะพ้อกันในคลิปหน้าสบายดีเด้อ เพิ่นสิมาบอกลูกชายก่อนพี่น้องเอ้ยสิไปแล้วร้านส้มแข้วหยุดมื้อนี้ อ่าสิ อ่า อ่ะ เฮ้ย แม่สิไปกันเด้อเออเดี๋ยวสิไป <laughs> มีแต่ลูกแต่หลาน มาพี่นี่แหละ ปิดปากอีกได้พอครัวเขา
อือฮึ
เดี๋ยวแม่สิไปหาเลาะเล่นน้ำแม่ น้ำแม่ตากันนะลูกเด้อเออจังใดกับแม่สิฝากของไว้นี่คันแม่บ่ได้กลับมาแหละบ่แลงกับเมื่อให้นะเด้อ
เอาไปห้องหนู
เพราะว่าขี้งอกขึ้นห้องอีก ไปเดี๋ยวแม่ไปก็เด้อสบายดีแม่ เออเสร็จเลยน่าไปก็เด้อ เออ
ครับ
<laughs> ทางนี้ก็ไปก็ได้ล่ะเด้อ
ขากระทะ
ไปบ่ไปนะบ่ แม่สิไปได้ได
ไปฟิวเจอร์ไปวะ
ไปฟิวเจอร์เพิ่นว่า เออไปซันเดี๋ยวไปก่อนพี่น้องเอ้ยบาดนี้มาแวะหาทางลูกชายก่อนพี่ตาเพิ่นสิพาไปย่างเล่นนำฟิวเจอร์
ไปวะ